สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงความลับและสิ่งแปลกๆในเกมซากุระค่ะทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย เรามาดูกันที่อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือสิ่งแปลกๆที่อยู่ตรงอุโมงค์ค่ะทุกคน คือจะเรียกว่าเป็นสิ่งแปลกๆก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็เห็นประจำนะคะ เวลาผ่านนะเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงหน้าอุโมงค์เลยอันดับแรกต้องขับรถก่อนนะคะ มาตรงทางเขาตรงนี้เลยนะคะ ก็ ขับมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วค่ะ เจอปากทางอุโมงค์แบบนี้นะคะ ก็ให้เรามุ่งตรงไปที่ป้ายสีเหลืองตรงนี้เลยนะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนตรงป้ายสีเหลืองนะคะ เราไปแปลมาแล้วนะคะ ทุกคน ข้อความที่เราไปแปลมาจาก Google นะคะ มันแปลว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ ทุกคนนี่เลยตามคำแปลเลยนะคะ เราก็เลยงงว่าอันไหนคือการก่อสร้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นอุโมงค์แบบยาวมาแบบนี้เลยนะ มันไม่เห็นจะมีสิ่งก่อสร้างที่แบบอยู่แถวๆนี้เลยทุกคน หรือว่าเขากำลังก่อสร้างถนนเหรอ หรือจะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ เอ้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นป้ายที่แบบว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยก็คือมีมานานแล้วนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องก่อสร้างตรงไหนนะ อันนี้ก็พยายามบินหานะว่ามันคือสิ่งก่อสร้างมีตรงไหนนะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนก็เลยงงว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างนี่คืออะไรนะคะ ก็เป็นความลับแปลกๆอย่างหนึ่งแล้วกันนะทุกคนที่มีอยู่ตรงหน้าอุโมงค์เลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครรู้เนี่ยก็เม้นบอกได้นะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ เกิดข้อสงสัยขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้นะทุกคนก็ลองไปดูกันได้เลยนะคะ นี่นะทุกคนป้ายนี้นะ เรามาดูข้อสงสัยแล้วก็สิ่งแปลกๆอย่างที่สองเลยนะคะ ทุกคน อ่าเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต้องจอดรถก่อนนะทุกคน มันอยู่ข้างสถานีดับเพลิงนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะ เราก็ได้ทำการแปลข้อความมาแล้วนะคะ แปลจาก Google เหมือนเดิมนะคะ ก็แปลว่าห้ามเข้านะคะ ตรงนี้ แต่ว่าเราก็จะเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ป้ายนี้ก็เหมือนกันนะคะ แปลเหมือนกันเลยก็คือห้ามเข้าเนาะตรงตัวเนาะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ แปลมาเหมือนกันนะคะ มันแปลว่าโรงบำบัดน้ำเมืองซากุระนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าจะมาดูกันนะทุกคน คือเมื่อก่อนเราคิดว่าตรงเนี้ยนะคะ คือสระว่ายน้ำนะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนสระว่ายน้ำมากเลยนะ มันเป็นแบบว่าเป็นสระแบบนี้เลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มันคือโรงบำบัดน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำเสียหรือว่าอะไรนะคะ อาจจะเป็นน้ำประปาก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยนะคะ บ่อน้ำโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ คือเมื่อก่อนคิดว่ามันเป็นสระว่ายน้ำทุกคน คือคิดแบบแปลกคนมากเลยนะคะ ทุกคน เออ ก็ต้องมีคนคิดเหมือนกันแหละทุกคน เป็นอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยได้บินมาดูตรงนี้นะคะ อ๋อ มันเชื่อมกับท่อระบายน้ำค่ะทุกคน เออทั้งสองด้านเลย แต่ว่าด้านนู้นเนี่ยไม่มีสระว่ายน้ำนะ อันนี้มันเชื่อมกับท่อนะคะ ทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะน้ำน่าจะไหลลงมาในท่อนะคะ อันนี้ก็เป็นความลับอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ลองมาแก้ไขปริศนาตรงนี้ได้นะคะ ชาวนักสืบซากุระทุกคนเลยนะคะ เรามาดูอย่างสุดท้ายกันค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยพีคมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงอย่างเห็นได้ชัดเลย มาที่สถานีตำรวจนะคะ แล้วให้เราวิ่งไปที่ป้ายสีเขียวๆตรงนั้นนะทุกคน มันเป็นป้ายประกาศจับนะคะ ที่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่หาความเอ่อหาคนในป้ายประกาศจับอะเนาะทุกคน ทีเนี้ยเราเนี่ยก็ได้แบบไปเจอมาคลิปหนึ่งนะคะ คือเขาอะเข้าไปที่เอ่ออะไรนะห้องผอหรือว่าห้องอาจารย์ใหญ่นั่นแหละทุกคน มันเป็นห้องที่แบบว่าอยู่ในห้องพักครูอีกทีนึงอะอันนี้เลยห้องนี้เลยทุกคนที่มันต้องใช้พรมเข้าไปนะคะ มันเปิดเข้าประตูเข้าไปไม่ได้นะ มันต้องใช้พรมเลื่อนเข้าไป ทีก็จะเลื่อนไปแบบนี้เลยนะทุกคนอ่าเลื่อนไปเลย ทีเนี้ยเนี่ยพอเลื่อนมานะคะ เราก็จะเจอกับสิ่งที่มันอยู่ตรงฝาผนังแป๊บหนึ่งอยู่ตรงฝาผนังตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไง นี่เลยทุกคนเห็นรูปผู้ชายสองคนและรูปผู้หญิงคนนี้ไหม มันเป็นป้ายเดียวกันกับป้ายประกาศจับเลยทุกคนมันเป็นรูปเหมือนกันเลยแค่ว่ารูปในบนฝาผนังมันเป็นรูปขาวดำนะคะ คือมันแบบว่ามันเหมือนกันเลยทุกคนก็เลยงงว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกัน แถมตรงนี้นะคะ ป้ายตรงหลังโต๊ะครูเนี่ย ไปแปลมานะคะ มันก็แปลว่าความชั่วร้ายด้วยค่ะทุกคน ซึ่งนี่คือโรงเรียนที่แบบว่าเป็นโรงเรียนที่เด็กเรียนจริงหรอทุกคน คือแบบว่ามีความลับเยอะมากเลยนะคะ เออ อันนี้ก็แอบแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะ เออ ดูดิทุกคน แถมห้องเนี้ยก็เป็นห้องปิดตายอีกนะ ไม่สามารถคนนอกไม่สามารถเข้าได้นะคะ ต้องใช้พลังวิเศษนะคะ ทะลุประตูเข้ามานะ ก็ถ้าใครรู้เนี่ยก็ช่วยกันเม้นต์มาเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย